ทำไมไปนาน
ขอโทษทีครับพอดีคนต่อคิวซื้อเยอะ
เดี๋ยวลุงไปยกของที่หลังรถคุณปีเตอร์ไปไว้ที่ห้องเก็บของด้วยนะ
ส่วนสำคัญที่สุดคือความซื่อตรง
ทำเงินตกนะลูก
ผมจะปรับตำแหน่งรปภ.ให้เป็นผู้จัดการแทนคุณ เมื่อวานมีเรื่องกับรปภ.เหรอครับ
ไม่ได้มีเรื่องค่ะคุณปีเตอร์ เมื่อวานรปภ.เขาทำผิดกฎ หนูเลยทำโทษเขา แต่เขาไม่ยอม หนูก็เลยไล่เขาออกค่ะ
ทำโทษเขาด้วยวิธีอะไร หักเงิน
ค่ะ
หักเข้าบริษัท หรือเข้ากระเป๋าตัวเองเหรอครับ
เข้าบริษัทสิคะ
เหรอ ทำไมผมไม่เห็นว่ามีเงินเข้าเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้เอาเข้าค่ะ แต่เดี๋ยวจะไปเอาเข้า
ไปเอาเข้าให้เรียบร้อยเลยนะ อย่าให้มีปัญหาเรื่องทุจริตนะครับ
ค่ะบอส
และอย่าลืมประกาศรับรปภ.คนใหม่ด้วยนะ ไม่อย่างนั้น ผมจะให้คุณนี่แหละเป็นรปภ.
ประกาศไปแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีคนมาสัมภาษณ์1 คนค่ะ
ดีแล้วอย่าให้มีปัญหาอีกล่ะ
สวัสดีครับที่นี่รับสมัครรปภ.ใช่ไหมครับ
ครูอาจจะจำหนูไม่ได้ แต่หนู จำครูได้ไม่มีวันลืม ใครที่ท่องภาษาอังกฤษไม่ได้ ครูก็จะให้ยืนหน้าชั้นเรียน แล้วท่องตามครูจนกว่าจะได้
หนูชื่ออะไรลูก
สร้อยฝนค่ะ
หนูสร้อยฝน ครูมีหน้าที่ให้ความรู้กับหนู แต่ถ้ามันทำให้หนูไม่พอใจ ครูก็ต้องขอโทษหนูด้วยนะ
มาขอโทษตอนนี้เหรอ มันไม่สายไปหน่อยเหรอคะคุณครู
ถ้าหนูจะไม่รับครูทำงานเป็นรปภ.ก็ได้นะครูไม่ว่า ถ้างั้นครูไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะครูต๋อง หนูรับครูเข้าทำงานก็ได้ แต่ ไหนครูลองทำให้หนูดูสิ ว่าภาษาอังกฤษมันจำเป็น ไหนลองสมัครงานเป็นภาษาอังกฤษให้หนูฟังหน่อยสิ please
Good morning, madam. My name is Mr. Patipat. I would like to apply for the position of security guard in LFT company. I hope that you will consider my application. Thank you.
โอ้ยรปภ.สมัครงานพูดภาษาอังกฤษ <laughs> จริงๆ หนูฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะคะครูต๋อง แต่เอาเถอะเห็นแก่ครูที่มีความตั้งใจ หนูจะรับครูเข้าทำงานที่นี่ก็ได้
ขอบใจมากนะหนูสร้อยฝน
ไหนลองขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษหน่อยสิคะครู
Thank you สร้อยฝน
ดีค่ะคุณครู โอ๊ย ไม่ใช่สิ ดีค่ะรปภ. สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์
สวัสดีครับคุณฝน เออ ได้รปภใหม่หรือยังคุณฝน
ได้แล้วค่ะคุณปีเตอร์
แล้วนี่เขาไปไหนแล้ว
เขาบอกว่าขอออกไปซื้อชานมไข่มุกค่ะ
ฮะ แล้วเวลางานปล่อยให้ออกไปซื้อได้ไง
พอดีหนูสงสารเขานะคะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะไปนานขนาดนี้ วันหลังหนูจะไม่ให้เขาไปอีกแล้วค่ะ
อืม เออ มีของอยู่หลังรถ ไปเอาเข้ามาเก็บให้ผมหน่อยสิ อ่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ ทำไมไปนาน
ขอโทษทีครับพอดีคนต่อคิวซื้อเยอะ
แค่น้ำแก้วเดียวเนี่ยนะ เออนี่ เดี๋ยวลุงไปยกของที่หลังรถคุณปีเตอร์ ไปไว้ที่ห้องเก็บของด้วยนะ
อ๋อ ได้ครับ
จริงเหรอคะคุณปีเตอร์ จะมีการปรับตำแหน่งเหรอคะ
ใช่ แต่ผมจะปรับตำแหน่งรปภ.ให้เป็นผู้จัดการแทนคุณ
ได้ไงล่ะคะคุณปีเตอร์
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ไหนลุงลองพูดภาษาอังกฤษสิ ถ้ามีลูกค้าเข้ามา จะต้องพูดว่าอะไร
Good morning, sir. Welcome to LFT Company. Is there anything I can do for you?
อ่ะ ตาคุณแล้วคุณฝน
I am thank you teacher. How are you today? Morning morning to you.
โอเค you fine.
ขอบคุณค่ะบอส
ขอบคุณทำไม ผมไล่คุณออก
แค่หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษถึงขั้นต้องไล่หนูออกเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ส่วนสำคัญที่สุดคือความซื่อตรง
อุ้ย มีอะไรเปล่าครับ
สวัสดีครับ ครูต๋องจำผมได้ไหมครับ หัวหน้าห้อง 14 ตู้ที่ 22 ครับ
หัวหน้าห้อง14รุ่น22อ๋อพี่รัชยะจำได้ลูก
แล้วทำไมคุณถึงมาเป็นรปภ.ล่ะครับ
หลังจากที่ครูเกษียณบ้านครูก็โดนไฟไหม้ เอกสารทุกอย่างวุฒิการศึกษาไม่เหลือเลย ช่วงระหว่างรอคัดลอกเอกสารใหม่ ครูก็เลยมาสมัครเป็นรปภ.
แล้วจะไหวแล้วครับครู
ไหวอยู่แล้ว งานอะไรครูก็ทำได้หมดเลยลูกขอให้เป็นงานที่สุจริต
ครับ
นี่พิรัชยะ ทำเงินตกนะลูก
ขอบคุณครับครู ในขณะที่คุณหาเรื่องหักเงินกับรปภ.เพื่อเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
หนูขอโทษค่ะคุณปีเตอร์หนูไม่ได้ตั้งใจหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
บอสครับ อย่าให้ถึงขั้นไล่ออกเลยนะครับ ให้โอกาสเขาอีกสักครั้งเถอะครับ
ผมไม่ไล่คุณออกก็ได้ แต่ผมจะปรับตำแหน่งคุณ
คุณปีเตอร์จะปรับตำแหน่งให้หนูเป็นอะไรเหรอคะ ถอยค่ะถอย พอค่ะพอ เฮ้ยบอกให้พอไง
ครูครับ ผมฝากบริษัท ให้ครูช่วยดูแลด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกลูก ครูจะทำให้เต็มที่
เหนื่อยเว้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉัน